เอาละครับกลับมาอีกครั้งกับเกม Dokkan Battle นะครับก็ในคลิปนี้เราก็อยู่กับตัวละคร SYN SHENRON EZA นะครับก็เป็นตัวที่เอาจริงเรียกได้ว่าดีมากๆเลยนะคือนอกจากความสามารถจะดีแล้วนะครับก็เป็นตัวที่ เหมือนเป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างตัวโอเมก้าเชนรอนตัวใหม่แล้วก็ตัวที่ได้ Super EZA นั่นเองเพราะว่าก่อนหน้าเนี่ยคือถึงแม้ว่าจะมีตัวละครโอเมก้าเชนรอนเก่งๆมาแต่ว่าด้วยความที่มันชื่อซ้ำนะครับมันก็เลยไม่สามารถลิงก์ด้วยกันได้ดีแล้วก็ตัวละครอื่นๆก็ไม่ได้ลิงก์ด้วยกันได้กับโอเมก้าเชนรอนได้ดีขนาดนั้นแต่ว่าการมาของตัวละครนี้ครับคือมันทำให้ข้อเสียตรงส่วนนั้นเนี่ยมันถูกลบหายไปนะครับเพราะว่าตัวละครนี้จะมาเป็นคู่ลิงก์ให้กับโอเมก้าเชนรอนทั้งหลายทั้งแหล่นะครับก็คือลิงก์ที่ได้ประมาณลิงก์โดยรวมที่ได้นะครับกับตัวโอเมก้าเชนรอนตัวใหม่สีเหลืองเนี่ยก็จะได้ประมาณ6ลิงก์เลยนะจริงๆก็มีอีกตัวหนึ่งแหละก็คือตัวของ Legion of Shadow Dragon มั้งผมจำชื่อเต็มไม่ได้นะครับแต่ว่ามันน่าจะประมาณนี้แหละ ตัวละครนั้นก็ได้6ลิงก์เช่นกันนะแถมมีลิงก์ LR ด้วยแต่ว่าเรื่องความเก่งเนี่ยผมยังไม่สามารถพูดได้นะครับแต่ว่าการมาของ2ตัวละครเนี่ยทำให้ตัวของโอเมก้าเชนรอนเนี่ยมันมีคู่ลิงก์ที่ดีนะครับอันนี้คือเป็นข้อดีอย่างหนึ่งของตัวละครพวกนี้เลยนะครับก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูความสามารถกันเลยแล้วกันนะครับว่าตัวละครนี้ทำอะไรได้บ้างนะคือนอกจากจะเป็นคู่ลิงก์ที่ดีแล้วตัวมันเองจะเก่งแค่ไหนนะในส่วนของ Leader Skill นะเป็นผู้นำ GT Boss คีย์บวก3 All Stat เพิ่มขึ้น 150% แล้วก็ในส่วนของไม้ตายนะครับจะทำการเพิ่ม Attack Defense 50% แล้วก็ทำ Damage Supreme นะครับสำหรับในส่วนของ Leader Skill แล้วก็ไม้ตายนะครับก็ถือว่าอยู่ในระดับที่โอเคแต่ว่ามันก็ไม่ได้ว้าวอะไรขนาดนั้นนะครับ มาถัดมาในส่วน Passive นะครับความสามารถพื้นฐานนะครับจะทำการสุ่มเปลี่ยนลูกแก้วที่ไม่ใช่สีเขียวให้เป็นสีรุ้งแล้วก็จะมีคีย์ตั้งต้น2แล้วก็ Attack Defense ตั้งต้น 150% แล้วก็จะมีโอกาส 50% ที่จะ cri แล้วก็มีโอกาส 50% ที่จะเบิ้ลไม้ตายแล้วก็ใน turn แรกหลังจากที่ตัวละครนี้เข้า turn จะได้ลด damage 40% แล้วก็เมื่อโจมตีครับจะปลดการ์ดศัตรูแล้วก็จะได้ Attack Defense เพิ่มขึ้น 50% ตามจำนวนลูกแก้วที่ได้รับสูงสุด 350% แล้วก็เมื่อเก็บลูกแก้วได้2ลูกขึ้นไปจะได้ลด damage เพิ่มขึ้นอีก 20% ถ้าเก็บลูกแก้วได้3ลูกขึ้นไปจะได้โอกาส cri เพิ่มขึ้น 20% ถ้าได้4ลูกขึ้นไปจะได้ลด damage เพิ่มขึ้นอีก 20% แล้วก็ถ้าเกิดได้5ลูกขึ้นไปจะได้โอกาส cri เพิ่มขึ้นอีก 30% ถ้าได้6ลูกขึ้นไปก็จะได้ยิงไม้ตายเพิ่มอีก1ครั้งแล้วก็สุดท้ายถ้าเกิดได้7ลูกขึ้นไปศัตรูที่โดนโจมตีเนี่ยจะโดน debuff ลด Attack Defense 20% 2 turn นะครับ ก็ประมาณนี้ในส่วนของ Passive ก็คือเป็น mechanic ที่เล่นกับการเก็บลูกแก้วนั่นเองคือถ้าเกิดเก็บได้7ลูกเนี่ยพลังที่ได้เนี่ยจะเยอะมากๆนะครับรวมๆเนี่ยลด damage ที่ได้คือจะเป็น 40% ใช่ไหมแต่ว่าถ้าเกิดเรานับกับ turn แรกด้วยเนี่ยก็จะเป็น 80% แล้วก็ถ้าเรารวมกับ passive ของโอเมก้าเชนรอนสีเหลืองอีกเนี่ยรวมๆแล้วนะครับก็จะลด damage 90% และถ้าเรามีโอเมก้าเชนรอนสีเหลือง2ตัวสมมติว่าใน turn ที่แล้วเนี่ยเราได้ความสามารถลด damage ให้เพื่อน GT Boss ไปแล้วพอมาใน turn นี้เราก็มีอีกตัวหนึ่งใช่ไหมแล้วก็ได้ passive เช่นกันเท่ากับว่าใน turn นั้นเนี่ยตัวละครนี้จะสามารถลด damage ได้ทั้งหมด 100% เลยนะอันนี้คือเป็นอะไรที่เวอร์มากๆนะครับแต่ว่า ก็จะสามารถใช้ความสามารถแบบนี้ได้แค่ใน turn แรกเท่านั้น แล้วก็จะสามารถใช้ได้ก็ต่อเมื่อมีโอเมก้าเชลอนตัวใหม่ถึง 2 ตัว ก็คือตัวเพื่อนกับตัวเรานั่นเองนะครับ ถ้าไม่ได้ perfect หรือ rotation เป๊ะขนาดนั้นเนี่ย มันจะยังเก่งไหม ผมก็คิดว่าน่าจะยังเก่งอยู่ดีแหละ แต่ก็พูดอะไรไม่ได้มากในตอนนี้ เพราะว่าเดี๋ยวต้องลองเล่นดูก่อนนะครับ ส่วนเรื่องของโอกาส cri นะครับ ถ้าเกิดเราเก็บได้ 5 ลูกเนี่ย ก็จะสามารถการันตี cri ได้เลย เพราะว่ามีตั้งต้นอยู่แล้ว 50%แล้วก็ถ้าเก็บได้ 5 ลูกขึ้นไปเนี่ย ก็จะเพิ่มอีกรวมๆคืออีก 50%นะครับ ก็นั่นแหละการันตี cri แน่นอนถ้าเกิดเก็บได้ 5 ลูก แล้วก็ยังมีการเบิ้ลไม่ตายเพิ่มเข้ามาอีก ก็คือสามารถทำ damage ได้บ่อยขึ้น แล้วก็แถมตัวมันเองเนี่ยก็ยังสามารถเปลี่ยนลูกแก้วได้อีก แล้วก็ตัวของเมกาเชลอนตัวใหม่เนี่ยก็คือเปลี่ยนลูกแก้วได้เช่นกันนะครับ ส่วนการอัพ potential นะครับดูจาก passive เนี่ยก็คือเราก็พอจะคิดได้แล้วใช่ไหมว่าเราควรอัพไปทางไหน แน่นอนนะฮะเบิ้ลนำ <laughs> คือถ้าเกิดเมื่อกี้ผมตอบ cri นำนี่คือตลกเลยนะ แต่ว่าไม่เล่นมุกฮะอันนี้แบบมา way จริงจังมากนะเพราะว่าตัวละครนี้แบบดูเก่งอะ่ะ คือนอกจากความเก่งที่มันได้เข้ามาแล้วเนี่ย มันนั่นแหละอย่างที่บอกไปคือมันสามารถลิงก์กับตัวใหม่ได้ดีมากๆนะฮะก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าที่ผมอวยเนี่ยมันจะเป็นอย่างที่เราคิดหรือเปล่านะครับ โอเคนะครับ ก็ในตอนนี้เราอยู่ phase ที่ 2 ของด่าน อะไรสักอย่างนะก็คือไม่เคยจำชื่อด่านเลยนะฮะโอเค ส่วน link skill ที่ได้นะครับได้ทั้งหมด 6 ลิงก์จะขาดแค่ลิงก์ LR นะครับก็จะขาดในส่วนของพลังหลังยิงไม่ตายไปนะแต่ว่าไม่เป็นไร คือแค่นี้เราก็ไหวชิวอยู่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวใน turn นี้เราทำการกดActive Skill ไปแล้วกันนะเพื่อที่จะเปิดโดเมน โอเค หลังจากเปิดโดเมนจะมี Defense อยู่ที่เท่าไหร่กันนะ ไหนขอดูหน่อยสิ ชึบ Defense ตอนนี้อยู่ที่ 201,000นะครับ ก็ในตอนนี้จะยังไม่ได้เยอะมาก แล้วก็เก็บแก้วสีรุ้งไป ซึ่ง SYN SHENRON เนี่ยก็เป็นตัวที่จะได้พลังเยอะก็ต่อเมื่อเก็บลูกแก้วได้เยอะใช่ไหมแล้วก็ต้องเป็นเมื่อโจมตีด้วย ถ้าเกิดเราทำตามเงื่อนไขได้เนี่ยพลังจะบวกสูงแบบสูงมากๆนะครับ เพราะว่าเงื่อนไขที่เมื่อโจมตีจะได้ attack กับ defense เพิ่มขึ้น 50%สูงสุด 350%เนี่ย ก็ถ้าเกิดคิดแบบรวมๆแล้วนะครับ ก็คือเก็บลูกแก้ว 7 ลูกนั่นแหละนะ ฉะนั้นเก็บไปนะครับ แต่ว่ามันก็เป็นหลังโจมตีนะเนาะ มา ตราบใดที่ศัตรูยังไม่ตายก่อน ก็น่าจะได้เห็นพลังอยู่ โอเค 57 ล้าน นี่ยังไม่มี support ตัวอื่นนะ โอเค แม่งจบแล้ว <laughs> คือพลังอะ จากที่เราเคยเห็นในคลิปใช่ไหม มันจะอยู่ที่ประมาณ 40 กว่าล้านเว้ย อันนั้นคือแบบมี support แล้วด้วย โอเค 36 ล้านเนี่ยพลังโจมตี ก็แรงอยู่ดี อันนี้คือลิงก์10หมดแล้วนะ ยังไม่มี support ด้วย โอ้โห พลังอะไรกันนี่ แต่ทำไมเมื่อกี้ตอนโจมตีเหมือนมันยกเลิก action ศัตรูได้ปะ ช่างมาแล้วกัน <laughs> ผมไม่แน่ใจเหมือนกันเนี่ย อ่ะ เก็บไปเลย เก็บสีรุ้ง ก็คือ เอาจริงนะพลังมันโดดแบบโดดมหาศาลอยู่นะ เพราะก่อนหน้าเนี่ยที่ผมเล่นใช่ไหมแบบไม่ได้มีคู่ลิงก์ดีๆอ่ะเวลาทดสอบตัวละครอะไรก็ตามอ่ะ ก็คือมันจะ ได้พลังอยู่ที่ประมาณมากสุดก็ประมาณ40 47 ล้านประมาณนี้แต่เมื่อกี้ ไม่มี support นะเว้ย เปิดแค่โดเมนกับมีคู่ลิงก์ พลังแม่งได้อย่างเวอร์เลยอ่ะ ฟังไปฟังมารู้สึกเหมือนอวยเหมือนกันเนี่ยแต่ว่าผมชอบมากเนี่ยคือการมาของตัวละครเนี่ยมันไม่ใช่แค่เก่งมันไม่ใช่แค่การเก่งอย่างเดียวไงมันคือการทำให้ตัวละครที่มันเก่งอยู่แล้วมันเก่งขึ้นได้อีกเว้ยไอตัวใหม่โอเมก้าชลอนนี่แหละ โอเคเกือบเจ็บ <laughs> เกือบเจ็บแต่ว่าได้อยู่นะครับโอ้โห ไอตัวนี้โหทีมนี้เนี่ย damage แต่ละตัวไม่อย่างแรงเลยโอ้โห โอ้โหตาย <laughs> ตายเลยเค แล้วฮิวทีเต็มหลอดเลยครับพี่ turn นี้มี support ด้วยนะเนี่ย ถึง7ไหมถึง7อยู่แล้วก็ โอเคได้8ลูก แต่ยังไงสูงสุดมันแค่ 350% นะครับ turn นี้ไม่ support defense อยู่ที่ 301,000 หลังยิงบวกไปอีกเท่าไหร่อ่ะ350ใช่ไหม โอ้โหรวมๆแม่งเยอะมากเลยนะเพราะว่าอย่าลืมว่ามันยังมีจากการบวกเอฟเฟกต์ไม้ตายอีก 50% นะครับแล้วก็มีการการันตีเบิ้ลไม้ตายอีกเท่ากับว่า แน่ๆละเพิ่มจากเอฟเฟกต์ไม้ตายเนี่ย 100% ไหม ถ้าเกิดเราติดจาก passive โอกาสเท่าไหร่นะ 50% เนี่ย มันก็จะ โอ้เจ็บมากๆแต่ว่าไม่เป็นไร มันเพิ่มไปแท็กไงมันเลยโดนฮะโอ้โห61 ล้าน ไอ้เชี่ย แต่เอฟเฟกต์เมื่อกี้มันคืออะไรวะถ้าเมื่อกี้คือ nullify แล้วก่อนหน้านี้คืออะไรอ่ะช่างมันเถอะ40 ล้านเลยนะ โอเค 50% ติดไหมเนี่ย อ๋อมันคือการปลดการ์ดโอเคโอเค ผมยังจำสัญลักษณ์ได้ไหมทั้งหมดนะ อีกทีโอ้หมดแล้ว ใช่ว่าโอกาส 50% จาก passive ไม่ติด เพราะมันเป็นไอโอกาสที่จะเบิ้ลไม้ตายไงมันไม่ใช่โอกาสมันไม่ใช่การตีอีกครั้งแล้วก็มีโอกาส 50% ที่จะเป็นไม้ตาย มันก็เลยตีแค่นั้นนะฮะ แต่มันยังมีจาก passive อีกนี่แต่ว่าก็ไม่ติดเหมือนเดิมเนาะ ผมอัพอะไรไปบ้างวะเนี่ย จำไม่ได้เลย อ๋อจำได้แล้วคือน่าจะอัพเป็นเบิ้ลเลเวล15ใช่ไหม แล้วก็ครีเลเวล11 11หรือ12จำไม่ได้แต่ว่ากูตายแล้วล่ะ เข้ามา อ้าวลด attack เยอะก็ได้อยู่ โอเค ใน turn นี้เราทำการเปิดโดเมนอีกสักรอบหนึ่งนะครับเพื่อการปิดฉากอย่างสวยงาม แล้ว turn หน้ามี sub attack ด้วยนะ sub attack ที่เยอะ สุดๆนะครับ เพราะว่าตัวของไอ้ซามัสโกคูแบล็กเนี่ยมันก็บวกเท่าไหร่ 40% ป่ะแต่ว่าโอเมก้าเชลอนนี่คือบวกเท่าไหร่ 60% รวมๆแล้วอะ แล้วนี่เท่าไหร่อะ61 ล้าน เนี่ยถ้าคู่ลิงไม่ดีมันจะประมาณนี้แหละ แต่นี้มี2 support แล้วนะฮะ แต่พอมีคู่ลิงที่ดีเนี่ยแม่งเหมือนได้ support เพิ่มมาอีกตัวหนึ่งเลย คือโคตรเจ๋ง โอ้ นี่มันสุดยอด trio <laughs> สามสหาย โอ้ defense 600,000โอเค พยายามเหลือลูกแก้วรุ้งไว้ด้วยนะเอ้ยไม่ใช่ลูกแก้วรุ้งให้ครบ7ลูก ชึบ ถึงอยู่แหละ8โอเคเก็บไป8ลูกฮะ อ่าฮะ นี่แหละที่ฉันต้องการ ไปเลย เหลือ48ล้านละพลังหายไปไหนวะเนี่ย หรือพลังช่วงต้นเกมหมดแล้ว น่าจะ nullify โอเคหมดแล้วนะครับ29ล้าน อันนี้ก็หายไปเหรอ หรือว่ามันมีการลด attack วะ ไอ้ buff ด่านเนี่ย อาจจะใช่มันใช่เหรอวะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันอันนี้ผมจำความสามารถศัตรูไม่ได้นะ โอ้ไม้ตายมาชึบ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  แล้วยังไงเรา โอเค เดี๋ยว <laughs> กูรอดได้ไง ไอ้นี่50กว่าล้านเลยนะ โอเคอีกทีนึง52ล้าน ติดเครปไปดิ อีกทีนึงไปเลย บึ้ม เฮ้ย <laughs> โอ้นึกว่าจะมีอีกที ถามจริงเหอะ ผมรอดได้ไงวะ เก็บไปฮะ เก็บไปอีก8ลูก 29% อันนี้ 270,000 ก็เก็บไปแล้วกัน ก็บอกว่าจะรอดนะ เลือด32ล้านเอ้ย 32% 7K 32 ล้านว่ะ แม่งต้องระดับกี่ปีวะถึงจะมีเลือดเท่านั้นน่ะ พอนี้เลือดถึง1ล้านได้ก็แบบ ก็ยากแล้วนะ ถ้าเป็นตัวเต็มจริงๆอ่ะ32 ล้าน แม่งเกมครบรอบ30 ปีพอดีกูว่า โอเคตีไปฮะ โจมตีไปติดครีโอ้โห นี่เป็นครั้งแรกเลยป่ะที่ แค่ phase เนี่ย phase เอ้ยแค่ในร่างนี้ก็เกินครึ่งหลอดไปแล้วอะ นี่ อีกทีโอเค น่าจะเหลือการเบิ้ลไม่ตายอีกทีนึงนะฮะ โคตรแจ่ม นี่ ตีไปอีก โอ้โหตีบ่อยสุดๆแล้วฮิวกลับมา มาดูพลังหลังจากที่โดเมนปิดทำการแล้วนะครับ ตอนนี้โดเมนไม่มีแต่มี support โอ้โห defense ก็ยังเยอะอยู่ดีอะนะเก็บตามสีไปแล้วกัน ถึง7ไหมถึง7อยู่ เก็บไปเลยฮะ มา ไหนขอดูหน่อยสิ จะซักแค่ไหนกันเชียว <laughs> ลิ้นพันกันด้วย โอเคพลังหายไปเยอะอยู่นะ แต่ก็ไม่สนใจ นันเดฟายไปทีนึงแต่แค่นี้เหรอแค่นี้แหละ อีกทีฮะ โอ้ อีก22 ล้าน แต่พอไม่มีโดเมนกับ sup ของโอเมก้าชนอนนี่ก็พลังหายไปเยอะอยู่นะ แต่ก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรจริงๆ <laughs> โอเค กูเป็นแหละกูเป็นละ ลาก่อน ไอ เฮ้ยรอดเด้อ รอดได้ไงวะ เอาเป็นว่าคือมันเก่งแหละมารับ damage ไม่ตายจากตัวละครนี้ได้ แต่ว่าที่ก่อนหน้านี้มันโดนหนักเพราะว่าอะไรเราแพ้สีด้วยเนาะถึงแม้ว่าจะลด damage เยอะก็ตามแต่ว่า ด้วยความที่เราแพ้สีมันก็โดน boost damage เพิ่มขึ้นเนี่ย โอเคแล้วก็ใน turn นี้ เราก็ทำการปิดฉากศัตรูไปเลยแล้วกันนะ เพราะว่าไงผมว่าผมผ่านได้อยู่แล้วแหละ ตอนนี้ทีมแม่งแข็งแกร่งขึ้นแบบ สุดๆอะ แต่ยังไม่ใช่ทีม GT Boss แบบล้วนนะ มีตัวละครอื่นผสมอยู่ ถ้าล้วนๆนี่ไม่แน่ใจว่าจะได้ขนาดนี้หรือเปล่าอะ เพราะอันนี้มันก็มีตัว Super EZA เยอะเหมือนกันนะ แต่เล่นแบบผสมก็โอเคนะผมก็รู้สึกว่ามันก็สนุกอยู่ โอ้โหแล้วศัตรูคือ มัน จะถึกไปไหนเนี่ย ไม่ติด cri คือทำ damage ไม่ได้เลยเนี่ย ทั้งถึกทั้งเลือดเยอะ อีกทีไปดิ โจมตีอีกครั้ง อีก34 ล้าน โอเคแล้วก็อีกที ไป เจอหน่อยเดดบอล <laughs> ชื่อท่าอะไรไม่รู้เรียกมั่วไว้ก่อน ตายไหม โอ้โห โอเคแต่ผมว่าผม หลบได้ โอ้ my god คุณคิดว่าผมไหวไหม defense 301,000ถ้ากูโดนไม่ตายคือกูจบ นี่ <laughs> ไม่เอาไหมเสี่ยง ได้โดคังโหมดด้วยไม่กดแล้วกันนะ เดี๋ยวมันเสียเวลา แต่ก็อยากลองเห็นนะว่าถ้าเกิดแบบ ไม่ได้กดไอ้นั่นเนี่ยไม่ใช่ไม่ได้กด ให้ไปยืนรับ damage ก่อนโจมตีอ่ะ มันจะโดนหนักขนาดไหนอ่ะอันนี้ปล่อยทิ้งไปเลยนะฮะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเพิ่มแอนิเมชันเข้าไป เดี๋ยวมันจะกินเวลาเราเกินนะ ทำการโจมตีไปเลย นี่เรียบร้อยนะครับ โอเคก็จบไปแล้วสำหรับการรีวิวตัวละคร SYN SHENRON ตัว EZA ตัวนี้นะครับก็อย่างที่บอกไปคือเป็นตัวละครที่ผมชอบมากถึงแม้ว่าจะไม่ได้แบบดูเก่งเวอร์มากขนาดนั้นนะแต่ว่าคือนอกจากตัวของมันเองเนี่ยจะเก่งขึ้นแล้วนะครับมันก็ยังทำให้ตัวของโอเมก้าเชนรอนตัวใหม่มันเก่งขึ้นไปอีกจากการที่ได้มีคู่ลิงก์ที่ดีนะครับซึ่งก่อนนั้นเนี่ยตัวของโอเมก้าเชนรอนสีเหลืองมันก็เก่งของมันอยู่แล้วถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีคู่ลิงก์แบบดีๆขนาดนั้นน่ะแต่ว่าการมาของคู่ลิงก์ที่ดีมากๆเนี่ยมันก็ทำให้ต้นเกมเนี่ยทำ damage ได้ดีมาก ดีแบบดีสุดๆเลยนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นแค่ 55% ก็ตาม 55% ก็ตี 60 ล้านได้มีการันตีเบิ้ลไม่ตายอีกอันนี้คือยังไม่ได้พูดถึงตัวที่เป็นตัวเพื่อน 100% เลยนะ ถ้ามีตัวเพื่อน 100% แล้วก็ได้ตัวละครนี้ไปเนี่ยแล้วก็มีโอเมก้าเชนรอนสีแดงแบบได้ support เนี่ยก็คือน่าจะตีแบบสัก 80 ล้านได้ปะ คิดว่าน่าจะถึงได้อยู่นะครับแต่ว่าอันนี้เป็นการคาดเดาเฉยผมก็ไม่แน่ใจหรอกนะครับโอเคเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ครับมีเพียงเท่านี้ถ้าเกิดใครที่มีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับในวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับผม